ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 67 นะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับสายๆของวันอาทิตย์นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูอาการเครียดของทุเรียนนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 ต้นนะครับสภาวะเครียดก็คือผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือมันเป็นในเรื่องของการเผาไม้ เผาเศษไม้เศษขยะ หรือบางทีก็มีกิ่งไม้นู่นนี่นั่นนะครับ มีกล่องลังบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็ใช้วิธีการเผาห่างประมาณ 3 เมตรนะครับ แต่ละต้นนี้นะครับ เผานานๆครั้งแล้วก็มีอยู่กองนี้ด้วยครับ ที่รอยเผา ก็จะเผาเวลากลางคืนนะครับ ไม่มากนะครับไม่มากอพอทำการทดลองตรงนี้นะครับ เป็นการทำการทดลอง บางครั้งลมก็พัดไปทางทิศตะวันตก บางครั้งก็ไปทิศเหนือ บางครั้งก็จะไปทิศตะวันออกทิศใต้นะครับ แล้วแต่วันเวลานะครับ ผลปรากฏว่าทุเรียนที่บริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับ เกิดอาการเป็นลักษณะมีความเครียดนะครับ มีความเครียดประมาณนี้นะครับ ยอดไม่เดิน ยอดนั่งแท่น ตอนแรกๆ เห็นเป็นเชื้อราผมก็ฉีดยาลาไปด้วย แล้วก็ลาดทางดินไปนะครับ ในเรื่องของยาเชื้อรา แต่ดูสภาพนั้นไม่สดชื่นนะครับ ยอดไม่เดินนะครับ ก็จะเป็นอยู่บริเวณใกล้ๆนี้แหละนี่แหละครับ ใบก็จะเป็นในลักษณะสภาวะเครียด ใบลักษณะบิดงอลำต้นดูเหมือนกับไม่อวบ แล้วยอดไม่เดินนะครับ ยอดไม่เดินทั้งที่ให้ในเรื่องของฮิวมิกฟูวิกและอะมิโนนะครับ ในเหมือนให้เหมือนต้นอื่นๆครับ แต่ต้นอื่นนั้นถอดยอดนะครับ ถอดยอดแบบในลักษณะที่อวบนะครับ แล้วก็ดูสดชื่น แต่พอต้นนี้ดูเหมือนใบก็ยังเป็นใบเล็กอยู่นะครับนี่เพิ่งขยับไปนะครับ แต่ว่าใบยังบิดงอเหลืองนะครับลำต้นแคระแกนไม่สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ผมใส่ปุ๋ยหมักนะครับ ทั้งปุ๋ยหมักทั้งในเรื่องของอินทรีย์วัตถุโน่นนี่นั่นก็จะถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของดินไม่มีปัญหา ในเรื่องของอาหารรองเสริมฉีดทางใบ แล้วก็ให้ทางดินเหมือนต้นอื่นครับ แต่ว่าดูสภาพนี่แตกต่างจากต้นอื่นเลยนะครับ จะค่อนข้างจะเป็นสภาวะเครียดนะครับเนื่องจากว่า 1เขาได้รับความร้อนจากการที่เราเผาตรงนี้ 2ควันนะครับ ในเรื่องของควันที่ไปสัมผัสใบเขานะครับ คือเวลาเผามันก็จะมีทั้งควันทั้งกลิ่นทั้งความร้อนนะครับ จึงทำให้ทุเรียน 3 ต้นนี้นะครับ เกิดอาการ เหมือนกับเจอสภาวะเครียดนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็เช่นกันครับห่าง3 เมตรนะครับ ในกระบวนการที่ทำการเผาตรงนี้อยู่ในกึ่งกลางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในเรื่องของ ทำการทดลองอย่างนี้แล้วนะครับก็เลย จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบว่าสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนเครียดจากการกระทำของเราเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทุเรียนต้นใหญ่ให้ผลผลิตแล้วหลังจากที่เพื่อนสมาชิกตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ไม่ควรเผานะครับสับละเอียดหรือเลาะเป็นกิ่งเป็นอะไรต่างๆเพราะว่าบางที บางคลิปบางอาจารย์บาง YouTube ก็จะบอกว่าตัดแต่งกิ่งพวกเพลี้ยก็ดีหรือแมลงก็ดีหรือเชื้อราก็ดี เอาไปสับกองไว้แล้วก็เผานะครับเผานี้เผาได้ครับแต่ควรเผาออกนอกบริเวณ ไร่สวนที่ห่างจากต้นทุเรียนนะครับ ถ้าลมพัดควันไปนะครับก็จะสร้างความเครียดอย่าง ที่ผมทำการทดลองนี้นะครับใบมันก็จะเหลืองใบมันก็จะกรอบใบก็จะแห้งนะครับยอดไม่เดินนะครับก็ใบบิดใบงอด้วยนะครับประมาณนี้ทั้งที่ให้น้ำปกติให้อาหารทางดินทางใบปกตินะครับก็ยังมีสภาวะเครียดเพราะฉะนั้นจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่าอาการของความเครียดมีอยู่ดังต่อไปนี้ 1 แสงแดดครับแสงแดดของเรานะครับถ้านอกเหนือจากที่เราเผาหรือทำเองนะครับทำให้เขาเกิดภาวะเครียดเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่า สภาวะเครียดโดยธรรมชาติ 1 แดดร้อนจัดทุเรียนจะมีการเจริญเติบโตอยู่ในช่วง 15-35 องศาเหมาะสมนะครับถ้าเกินนั้นนะครับเกินนั้นทุเรียนจะเกิดสภาวะเครียดนะครับจนทำให้ใบเหลืองแล้วก็ใบไหม้ที่เราเรียกว่าซันเบิร์นนะครับแล้ว ใบต่างๆก็จะไม่เขียวไม่สดนะครับ 2 อุณหภูมิถ้าร้อนจัดหนาวจัด ลมแรงจัดนะครับก็จะเกิดสภาวะเครียดได้เช่นกันนะครับถ้าร้อนจัดนะครับเหมือนใบทุเรียนก็จะกรอบนะครับใบทุเรียนก็จะกรอบถ้าหนาวจัดรากทุเรียนก็ไม่ดูดอาหารลมแรงจัดนะครับก็สภาวะ เครียดใบทุเรียนก็จะห่อนะครับก็จะห่อก็จะเหี่ยวใบสลดนะครับ ข้อที่3อากาศนะครับอากาศก็คือถ้ามีฝนชุกเกินไปฟ้าปิดมีหมอกมีเมฆนะครับทุเรียนก็จะไม่มีการคายน้ำนะครับเนื่องจากแสงแดดไม่มีพอไม่คายน้ำนะครับรากของเขาก็ไม่สามารถที่จะดึงอาหารดึงน้ำขึ้นสู่ ท่อน้ำท่ออาหารได้อย่างนี้เป็นต้นก็เกิดสภาวะเครียดได้เช่นกัน ข้อที่4ครับความชื้น ถ้ามีความชื้นจัดในช่วงของพายุเข้าก็ดีหรือเราลดน้ำเยอะๆก็ดีหรือน้ำท่วมน้ำหลากน้ำไหลมานะครับ รากเขานะครับ ดินของเขาเนี่ยมันมีความชื้นจัดพอมีความชื้นจัดนะครับรากเขาไม่ได้รับอากาศก็เกิดใบสลดได้เช่นกันถ้าแช่ 2-3 วันก็จะทำให้เกิดเชื้อรานะครับแล้วก็ใบเหลืองใบร่วงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นความชื้นนะครับ ในเรื่องของรากขาดธาตุ ขาดอากาศนะครับ ก็จะทำให้เข้าสู่สภาวะเครียดได้เช่นกัน ข้อที่ 5 ครับศัตรูพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนเจาะลำต้น หรือแมลงหรือเพลี้ยหรืออะไรต่างๆ ที่มารบกวนเป็นศัตรูพืชนะครับ เป็นพวกหนอนพวกเพลี้ยแมลงมาเจาะมากินนะครับ พอถอดยอดออกมานะครับ ก็อาจจะมารบกวนในกินใบอ่อนใบต่างๆนะครับ แล้วเขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ แล้วไม่มีเขาเรียกว่าโรงครัวที่จะไปเลี้ยงระบบ ในเรื่องของรากลำต้นกิ่งก้านสาขาต่างๆ เขาก็เกิดสภาวะเครียด แล้วก็ทำให้ ทุเรียนนั้นนั่งแท่นได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของศัตรูพืช ข้อที่ 6 ครับขาดธาตุอาหาร ไม่ว่าจะเป็น NPK ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารรองเสริม ถ้าขาดธาตุอาหารธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ลำต้นอ่อนแอนะครับ แคระแกรนนะครับ ไม่รากไม่เดินยอดไม่ถอดได้เช่นกัน นั่นคือสภาวะเครียดตามสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเราก็ค่อยๆ ปรับนะครับในเรื่องของแดดแล้วก็ทำร่มบ้าง หรืออาจจะมีพืชพี่เลี้ยงบ้างนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างยากอยู่พอสมควร มีวิธีการแก้อย่างเดียวก็คือตีหัวสปริงเกอร์ แล้วก็ยิงให้มีความชื้นสัมผัสทางอากาศทางดินทางใบอย่างนี้เป็นต้น นั่นคือการช่วยผ่อนคลายได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของลดภาวะความเครียดก็คงจะเป็นประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของข้อไหนจะต้องทำแบบไหนอย่างไรที่เป็นรายละเอียดขอให้เป็นคลิปต่อๆไปก็ฝากติดตามคลิปข้างหน้าที่จะต้อง แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของวิธีการแก้สภาวะเครียดทั้ง 6 ข้อนี้ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ